สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ
เมย์ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะเมย์
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับอาหารเพื่อสุขภาพในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนของพวกเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปนะคะ เราไปทำความรู้จักกับอาหารเพื่อสุขภาพหรืออาหารคลีนกันก่อนเลยค่ะ
อาหารคลีน คือ อาหารที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักสุขภาพ หรืออยู่ในระหว่างการควบคุมอาหารและออกกำลังกายลดน้ำหนัก โดยเป็นการประยุกต์นำเอาอาหารสดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มาปรุงเข้าด้วยกัน โดยมีการปรุงรสให้น้อยที่สุด จนกลายเป็นเมนูใหม่ที่สามารถกินได้โดยไม่ต้องกลัวอ้วน และมีประโยชน์เยอะมาก อาหารคลีนเหมาะสำหรับ 1. คนที่รักสุขภาพ 2. คนที่ต้องการคุมน้ำหนัก และ 3. คนที่ออกกำลังกายและลดน้ำหนัก
ทีนี้เราก็ได้รู้จักกับอาหารคลีนแล้ว เราไปกันเลยไหมเมย์
ถ้าพร้อมแล้วไปกินกันเลย
We Quit Sugar เป็นร้านอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ เกิดจากความตั้งใจของเจ้าของร้านที่จะทำอาหารคลีนให้กับคนในครอบครัวได้ทานเพื่อรักษาสุขภาพ โดยเมนูของทางร้านจะเป็นเมนูที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำปลา ครีมเทียม นมข้นหวาน แต่ยังคงความอร่อยของอาหารอยู่เหมือนเดิม ซึ่งร้านนี้ได้ทำการเปิดมาแล้วถึง 7 ปี เมนู signature ของทางร้านก็คือ chicken wrap ครัวซองไก่ชีส และเครื่องดื่มสมูทตี้จากผลไม้ต่างๆ ร้านตั้งอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
เราได้ของสปอนเซอร์มาจากร้าน We Quit Sugar ค่ะ ขอบคุณร้านด้วยนะคะที่ให้เรามาฟรีตั้ง 5 ชิ้นเลยค่ะมาชิมกันเป็นเค้กแครอทไม่มีน้ำตาลนะคะ ให้เพื่อนๆชิมก่อน อร่อยนะคะ
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
รู้สึกแปลกใจเฉยๆว่ามันมีรสชาติหวานนะแบบคือสำหรับใครที่กลัวแบบกินอาหารคลีนแล้วแบบเฮ้ยมันจะแบบจืดชืดหรือเปล่าคือแต่มันหวานนะแต่ว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วก็แบบ สำหรับใครที่ไม่เคยชิมเค้กแครอทอันนี้รู้สึกส่วนตัวว่ามันไม่ได้แบบกลิ่น cinnamon มาแบบแรงมาก
มาทานกันได้นะคะ
ค่ะนี่ก็คืออะไรครัวซองไก่ชีสนะคะ เราก็จะมาชิมกัน กัดแต่แป้ง อร่อยนะคะทุกคนอย่าลืมมาสั่งเมนูนี้กันนะคะ
Believe Healthy Shop เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพราคาย่อมเยา ที่ทางนิสิตหรือบุคคลทั่วไป ทุกคนสามารถเข้าถึงสินค้าอาหารเพื่อสุขภาพได้ง่าย เมนูที่โดดเด่นก็คือเมนูน้ำผลไม้สกัดเย็น หรือ Cold Press ซึ่งเป็นการสกัดน้ำผลไม้จากผลไม้สดจริงๆ ไม่มีการใส่น้ำตาลหรือน้ำแข็ง ทำให้ได้น้ำผลไม้ที่มีรสชาติของน้ำผลไม้สดจริงๆ จากความตั้งใจในการทำและความใส่ใจผู้บริโภคของเจ้าของร้าน และยังมีเมนูอาหารคลีน และขนมเพื่อสุขภาพอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งสามารถตามมาอุดหนุนกันได้ โดยร้านตั้งอยู่ที่ KU Avenue สามารถเดินทางได้โดยรถตะไลสาย 3
โปรตีนอบกรอบค่ะงงสิคืออะไรไม่รู้จักเหมือนกันรสชีส มาแกะกันดีกว่า45 บาทนะคะ ไม่แพงเลย ไม่แพงเลย นี่ เหมือน ขนมจาจาโฮมค่ะ มาชิมกันเลย ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ นะคะ เหมือน corn puff เลยค่ะทุกคน อร่อยมาก คือมันเหมือน corn puff ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้มิกกี้ก็จะมา รีวิวน้ำผลไม้นะคะ ก็คือ Believe Juice นะคะ เป็นน้ำมะนาว เราก็จะมาลองชิมกันเลยนะคะ ก็คือว่าน้ำผลไม้นี้อร่อยมากเลยนะคะทำให้มิกกี้ได้กลับมาเป็นเจ้าหญิงเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอบคุณน้ำมะนาวนะคะของ Believe Juice ค่ะ ทุกคนอร่อยมากจริงๆค่ะ
Master Farm เป็นร้านที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้นิสิตธุรกิจเกษตร ได้ทดลองบริหารจัดการร้านค้า โดยนำสินค้าทางการเกษตร จากการทำวิจัยได้มาขายจริงๆ โดยสินค้าจะเป็นสินค้าทางการเกษตร จากการทำวิจัยที่สด สะอาด ปลอดภัย มีคุณภาพ เป็นสินค้าออร์แกนิก และไร้สารเคมี เช่น เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ไก่ ไข่เค็ม พืชผักผลไม้สดจากสวนของเกษตรกรโดยตรง และนมข้าวโพด Master Farm ตั้งอยู่ที่ KU Avenue เดินทางได้โดยรถตะไลสาย 3
กินอาหารคลีนแล้วดีอย่างไร 1. ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง 2. ช่วยลดน้ำหนักอย่างได้ผล 3. ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น 4. ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น และ 5. ช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีในระยะยาว
โอ้วันนี้อิ่มแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยอาหารคลีนไม่ได้เหมาะกับแค่คนที่กำลังออกกำลังกาย หรือคนที่กำลังควบคุมอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ยังเหมาะกับทุกคนที่ต้องการจะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง มีสุขภาพและอารมณ์ที่ดีค่ะ
เห็นประโยชน์ของอาหารคลีนแบบนี้แล้ว ลองเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ลดอาหารแปรรูป อาหารแช่แข็งหรือว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการเยอะๆดูนะคะ ลองทานอาหารคลีนกันดู ใส่ใจประโยชน์ ของสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยแข็งแรงยืนยาวนานนั่นเองค่ะ
วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ